สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรพันธ์แซ่ตั้งนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องจอยค่ะ
ค่ะ
สาเหตุที่ได้มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ ได้ทราบข่าวมาจากที่ใดนะคะ ใครแนะนำ ก็ คนใกล้ตัวนี่แหละค่ะ ก็คือคุณแม่ คุณแม่เรียนจบหลักสูตรตั้ง
36
36ค่ะ ครูสมาธิ แล้วตอนนั้นแม่แนะนำมันหลายปีมาแล้วอะค่ะ หนูก็เคยลองมา แต่ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าที่นี่เขาคืออะไร หนูยังไม่เคยเห็นครั้งแรกที่มา หนูคิดว่า เขาเป็นลัทธิอะไรหรือเปล่า ทำไมเป็นแบบเนี้ย ไม่เคยเห็น แต่แม่เขาก็แบบ มาตลอดชวนหนูมา แล้วแม่เขาหนูก็เห็นแม่ โอ้โห กวาดบ้านทุกเอ้ยกวาดสถานที่
เออ
แล้วก็ช่วยเก็บล้างอะไรแบบเนี้ย หนูก็คิดในใจว่า แม่เขาก็ทำปฏิบัติดีเนาะ แล้วก็ชวนหนูมา แต่ตอนนั้นหนูก็ยังไม่ค่อยเชื่อค่ะ แต่หนูก็ยังมาไปไปมามาอยู่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นมาตอนนี้เชื่อแล้วค่ะ ตอนนี้มาสมัครเรียนเป็นครูสมาธิรุ่นที่49ค่ะ ก็ ก่อนและหลังเรียนหลักสูตรนะคะ แต่ก่อนนี้ก็คือยังไม่ค่อยเชื่อใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้เชื่อแล้ว แล้วก็ ประสบพบเจอด้วยตัวเองก็คือปฏิบัติสมาธิแล้วจิตมันนิ่ง แล้วที่สำคัญคือหนูนอนหลับดีค่ะ จากปกตินอนหลับยาก
อืม
ไปถึงพอกลับไปถึงบ้านก็เตรียมตัวอาบน้ำนอน แล้วก็อีกสักพักก็หลับเลยค่ะ
อืม
ก็คือทำให้หลับดี แล้วก็ทำให้จิตใจเราดีค่ะ จิตใจมันมีสมาธิ มัน มีแต่ความผ่องใสอะค่ะ เวลาใครเขาพูดอะไรมาว่าอะไรมาหนูก็เงียบ หนูก็ปล่อยให้เขาพูดไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ หลังจากเรียนจบหลักสูตรครูสมาธิแล้วได้ไปแนะนำใครบ้างหรือเปล่า ก็มีไปแนะนำเพื่อนค่ะ เพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านขายกระเป๋าอยู่ตรงเนี้ยค่ะซากุระ
มาเรียนแล้วนี่
เขามาเรียนแล้วค่ะ เขาบอกหนู
ผู้ชายมาเรียนแล้ว
ใช่ค่ะ เขาบอกเขามาเรียนแล้ว
ชวนภรรยา
แล้วหนูก็เลยชวนภรรยาเขา แต่ภรรยาเขายังไม่ตอบอะค่ะ ว่าจะมาเรียนหรือเปล่า หนูบอกว่ามาเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีเวลา
เออ
แต่เขายังไม่ตอบค่ะ
เออ
แล้วก็แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดหนูเจอใครที่เขามีเวลาว่าง หรือว่า อยากมาเรียนศึกษาธรรมะแบบหนู หนูก็จะแนะนำให้เขามาค่ะ
จ้ะ
มาเรียนที่นี่ค่ะ
อืม สุดท้ายลูกอยากขอบคุณใครลูก
สุดท้ายหนูอยากขอบคุณ หลวงพ่อวิริยังค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นครูสมาธินะคะ คือหนูมาแล้วหนูรู้สึกอุ่นใจมากเลยค่ะ แบบ รู้สึกเหมือนมีเพื่อน เหมือนเจอแบบกัลยาณมิตรที่ดีๆทั้งนั้นนะคะทำให้เรารู้สึกว่าดีกว่าไปหาเพื่อนที่อื่นอีก มาหาเพื่อนที่นี่ดีกว่า ค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องจอยด้วยค่ะ โอเคเก่งมากลูกเก่งมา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 กลูก
ค่ะ